นี่เดินมาได้ยินเสียงนกร้องตลอดทางนะ มันธรรมชาติมากๆเลยอ่ะ นี่ก็แบบมานั่ง พักผ่อนหย่อนใจได้เลย สดชื่น สวยมาก twilight จริงๆ อันนี้อารมณ์เป็นโตเกียวเบาๆ แดดแรงมาก สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel NutApiwich นะครับ ตอนนี้นะอยู่ที่ สวนเบญจกิตินะครับ เป็นสวนที่เพิ่งเปิดใหม่ แล้วก็ข้างในเห็นจากในรูปที่คนเขาลงกันรีวิวแชร์กันนะคือสวยมาก มันจะมีแบบ skywalk มีแบบเป็น wetland เป็นแอ่งน้ำนะครับ แล้วก็เหมือนจะมีสวนป่าที่ค่อนข้างใหญ่ แต่ว่าคิดว่าตอนนี้มาร้อนไปน่าจะมาสัก5โมงนะที่มา4โมงเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนน่ะต้องไปสนามบินนะครับกลับไปเรียนที่อเมริกาก็เลยจะต้องรีบมาหน่อยนะครับ แต่ว่านัทอาจจะอยู่ถึงดึกนะ แต่เพื่อนเนี่ยเดี๋ยวต้องไปก่อนนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปทัวร์ข้างในกันเลยว่า อะไรยังไงบ้างนะครับผม let's go บริเวณตรงนี้จะเป็นเฟสแรกที่เขาเปิดไปเมื่อนานมาแล้วนะครับ แต่ว่า อยากให้ดูการจัดสวนของเขาเนี่ยเขาจะมีการ planning เห็นไหมเป็นแบบต้นไม้แบบเป็นเส้นตรงนะครับ แล้วก็แบบเว้นระยะห่างที่เท่าๆกันเหมือนกับว่าเป็นการจัดสวนเวลาเราไปต่างจังหวัดอะที่ก็จะเห็นสวนที่มันสวยๆอะนะครับ ก็ค่อนข้างชิลนะถ้ามาแบบ5โมง6โมงแต่ตอนนี้ร้อนไปนิดนึง แล้วก็ระบบแบบรดน้ำอะไรอย่างเงี้ยของเขาค่อนข้างดีเลยนะ เดี๋ยวเราเดินทะลุจากเฟส1ตรงนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็จะไปโผล่ที่เฟส2เฟส1นี้ก็คือมาปั่นจักรยานที่บอกมาปั่นจักรยานมาวิ่งมาอะไรได้ นะครับ อุ้ยตรงนี้สวยกว่าเดิมอีกอะ ดูดิ อ๋อเนี่ยตรงนี้เห็นชัดเลยนะครับ นั้นแก๊งเพื่อน นะครับ <laughs> จริงๆมีสวนแบบนี้เยอะๆก็ดีนะ กรุงเทพจะได้มีพื้นที่สีเขียวเยอะขึ้นมา hang out มาแบบปิกนิกอะไรอย่างเงี้ยได้ เดินตรงมาเรื่อยๆเนี่ยจะเจอรั้วแบบนี้ แล้วเดี๋ยวมันก็จะมีทางออกไป
โล
ตรงนี้คืออะไรอ่ะ
Arboretum
แจกต้นไม้ฟรีด้วยเหรอ
ใช่ ปีใหม่เขาแจก
โอ้
สวนเลยในกรุงเทพ
อ๋อ Happy New Year ก็เลยแจก
นี่นะแนะนำนะ
อันนี้เป็น
แล้วก็เอาไปแล้วตัวหนึ่งสองต้น
อันเนี้ยสวยอ่ะอืม
นี่ใช่ไหมสองนี่สวยนะเวลาขึ้นจะเหลืองใช่ไหม
อืม อืม
ต้นก็ประมาณเท่าแขนนู่นนะ
อืม
แล้วทีนี้เสร็จมันจะมีอันนี้ลงมาแล้วจะเป็นหน่อขึ้นเนี่ยแนะนำเลยแล้วก็เราสามารถขยาย
เอามันออกคืน เพาะต่อได้เลย
ใช่เนี่ย
โอเค เดี๋ยวเดินเข้าเฟส2กันนะครับ ทางปั่นจักรยาน อ๋อ สำหรับใครที่ขับจักรยานมานะ ก็สามารถมาจอดตรงนี้ได้เลย โอเค ตรงนี้จะเป็นจุดสตาร์ทของ skywalk นะครับ ซึ่งจุดเนี้ยเราจะเห็นความยิ่งใหญ่ของต้นไม้ ดูดิ ตรงเนี้ยเห็นความยิ่งใหญ่ของต้นไม้ คือต้นไม้แบบสูงใหญ่มากเลยอะ ถ้ามาตอนเย็นๆก็คงแบบร่มอะนี่ขนาดว่าแดดเปรี้ยงๆนะ ยังรู้สึกว่า มันร่มเย็นเลย ไปเราเดินทัวร์กันข้างใน ทางเดินลอยฟ้า skywalk นะฮะ อันนี้เขาจะแบ่งเป็นโซนให้ดูว่า ตรงไหนอยู่โซนไหน เราน่าจะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวก็จะเดินไปเรื่อยๆ ตามเส้นทางหรือเปล่า ไม่แน่ใจ โอเค โอ้จริงๆมาช่วงเวลานี้ก็ดีนะ แบบถ่ายรูปสวยอะแสงมันดีนะครับ แล้วก็ ใต้เนี้ยมันจะมีไฟตลอดเส้นทางตรงนี้เห็นปะเป็นคล้ายๆเหมือนกับรางไฟ ซ่อนเอาไว้ ซึ่งตอนกลางคืนอ่ะเดี๋ยวเขาก็จะเปิดไฟใช่ไหมตรงเนี้ยมันก็จะเป็นอีก feeling หนึ่ง ดูดิ แค่แบบเอากล้องขึ้นมาแล้วก็ ถ่ายรูปเซลฟี่ก็สวยแล้วอะมันธรรมชาติมากๆเลยอะ โอ้โห ยัง impress กับ ต้นไม้ไม่หายเลยอะ ดูดิ ดูทางเดินเขาอ่ะไม่ได้เป็นเส้นตรงนะก็จะแบบ มีแยกทางซ้ายเอยขวาเอยก็เดินตามใจชอบได้เลยนะครับ ถ้าเดินสักพักตรงมาเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะเจอเป็นจุดคล้ายๆแบบชมวิวเนาะเป็น landscape นะครับ ตรงนี้มันจะเป็นคล้ายๆแอ่งน้ำแล้วก็มีแบบมีกอแต่ละกออยู่น่าจะเป็นคล้ายๆแบบ wetland นะครับซึ่งตรงนี้เขาทำมาก็จะช่วยแก้ปัญหาน้ำท่วมได้นิดนึงเนาะ เวลาแบบฝนตกลงมามันก็อยู่ในแอ่งน้ำนี้นะครับ จริงๆมันกว้างมากเลยนะ skywalk อันนี้จริงๆแล้วน่าจะประมาณเป็นโลเลยอะทุกคนแบบเดินไปสุดนู่น แล้วก็ตรงนู้นเดี๋ยวซูมให้นะตรงนู้นปุ๊บคูณ3นะตรงนั้นน่ะมันจะเป็นคล้ายๆ amphitheater ซึ่งเดี๋ยวตอนเย็นจะไปลองนั่งตรงนั้นดูนะครับตอนนี้ไม่น่าไหว เดี๋ยวนะจะเดินต่อไปเรื่อยๆแบบลุย skywalk ดูเนาะว่า ไปแล้วแบบจะเป็นยังไงแต่อาจจะแบบไม่สุดแต่ว่าขอเดินไปหน่อยนะไหนๆก็มาแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์คนก็แบบเริ่มมาเรื่อยๆแล้ว อ่ะอันนี้เราลอง มองย้อนกลับไปจากจุดที่เราเดินมาตรงนู้นนะครับ มันก็จะเป็นอีกมุมนึงอีกวิวนึง ใครที่อยากจะมาถ่ายรูปที่เนี่ย ตอบโจทย์ใส่ชุดรับปริญญามาอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะครับ อันนี้ก็ใกล้ MB Theater เข้าไปยิ่งขึ้น แล้วรู้สึกว่านัทชอบที่นี่นะ มันรู้สึกว่า เป็น softscape ดีอะแบบ สิ่งก่อสร้างน้อยอะไรน้อยนะครับ ถ้าเกิดว่าปกติอยู่ในตัวเมืองใช่ปะก็จะแบบ hardscape ที่มันแบบว่า สิ่งปลูกสร้างเยอะแบบอิฐเอยเสาเอยอะไรอย่างเงี้ยที่นี่จะมีแค่โครงสร้างหลักๆเท่านั้นแต่รอบข้างก็คือจะเป็นธรรมชาติหมดเลยนะครับ ขึ้นไปบนสะพานนี่ขึ้นไปบนสะพานนี้ไหม แดดดีมากกลับไปคือหน้าแดงบอกได้เลยพรุ่งนี้ถ่ายคลิปต่อก็คือหน้าแดง ถ้าเกิดเราเดินมาตามทางอ่ะมันจะมีทางเชื่อมลงไปด้วยตอนแรกนึกว่าจะไม่มีทางลงแล้วต้องแบบเดินอ้อมกลับไปแล้วก็ไปลงข้างล่างแล้วก็เดินมาตรงนี้ใหม่ แต่ว่าใครอยากเดินต่อก็ไปได้นะแต่คิดว่า น่าจะพอแล้วนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเดินไปมันน่าจะวนกลับไปตรงนู้นอ่ะเดี๋ยวต้องเดินกลับมาใหม่ เราอยากจะลงไปดูตรง theater นะครับ เป็นที่นั่ง อารมณ์แบบคอลอสเซียม เดี๋ยวลองดูก่อนว่าที่นัท พูดถึงตรงนู้นว่าถูกไหมถูกด้วยคือตอนแรกที่เราถ่ายตอนแรกอะอยู่ตรงนี้อ่ะนี่ก็เดินมาเรื่อยๆแล้วนะครับมาถึงตรงนี้ถ้าเกิดเราเดินไปต่อเนี่ยมันก็จะเป็นแบบ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตรงนี้เลย ออกไปแบบสุขุมวิทด้วยเหรอโอ้โหยาวมากเลยนะ skywalk ตรงเนี้ยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะลงไปแล้วก็ไปตรงนู้นกัน ดูจากทรงแล้วในอนาคต ประตูนี้จะน่าใช้ได้นะครับแล้วก็เชื่อมออกตรงคลองเตยนะครับเนี่ยตรงเนี้ยคือตรงไปสู่ใช่ป่ะตรงนี้ก็จะเป็นแยกคลองเตย ตรงนี้ก็จะเป็นลงทางด่วนมาก็คือตรงเนี้ยเลยนะครับตรงแบบเพลินจิต เราเข้าไปข้างในกัน จะได้ความรู้สึกอีกแบบหนึ่งนะครับจากข้างบน โอเค นี่ก็แบบมานั่ง พักผ่อนหย่อนใจได้เลยนะครับ สองข้างเลย รายล้อมไปด้วยต้นไม้บอกเลยว่าถ้าตอนเย็นๆนะ ดีมากรู้สึกว่าแต่ละจุดของที่เนี่ยมันค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์นะเพราะว่าสมมุติถ้าเกิดเราอยู่ข้างล่างตรงนี้ใช่ป่ะมองขึ้นไปข้างบนตรงนู้นอ่ะมันก็จะเป็น feeling อีกแบบนึงแบบเป็นป่าไม้เห็น skywalk แต่ว่าเมื่อกี้ที่เราอยู่บนสะพานอ่ะแล้วมองลงมาใช่ป่ะมันจะเป็น feel แบบเห็นเป็นแอ่งน้ำอ่ะนะครับก็คือ คนละวิวถ้าเกิดใครเป็นนักเปลี่ยนชุดก็เอาชุดมาเปลี่ยนถ่ายรูปได้นะ จริงๆมุมตรงนี้สบายมากเลยนะเพราะว่าพระอาทิตย์มันอยู่ฝั่งข้างหลังตรงนู้นใช่ป่ะแล้วตรงเนี้ยพอเวลา 4:30แล้วมันก็จะเริ่มไม่มีแดดเข้ามาตรงนี้แหละนะครับเพราะว่าตรงเนี้ยมันจะบล็อกหมดซึ่งก็ดีนะชิลมากเลยนั่งตรงนี้แล้วก็แบบมองไปตรงนู้น ก็จะแบบ เหมือนได้มาพักสายตามาพักความวุ่นวายจากในเมืองนะครับ สดชื่น เมื่อกี้เราเดินจาก skywalk ข้างบนตรงนั้นลงมาใช่ป่ะรอบนี้ก็คือ แบบอยากได้ feeling เดินข้างล่างว่าเป็นยังไง มีความใกล้ชิดกับธรรมชาติมากขึ้น จริงๆต้นไม้ก็บางอันก็เหี่ยวแล้วนะเหี่ยวแห้ง แต่ว่าน้ำกลิ่นไม่แรงนะน้ำไม่เหม็น แต่ว่าต้นไม้มันแบบตายแล้วอ่ะ บางต้น อยากให้มันแบบฟูๆเขียวๆจังน่าจะสวยกว่านี้ ตอนนี้ก็อ๋ออันนี้สะพานที่เราบอกว่าจะลงมาไงคือข้างใต้ก็จะมีที่นั่งได้ด้วยนะ ลองขึ้นไปไหม โอเค ปึ๊บ อีกแบบหนึ่งอีกไวบ์หนึ่ง <laughs> ได้ไวบ์คนละแบบ นี่เดินมาได้ยินเสียงนกร้องตลอดทางเลยนะแสดงว่าที่นี่มัน ธรรมชาติจริงๆอ่ะ ดูดิตรงเนี้ยมันจะได้ อารมณ์ พระอาทิตย์ตกดิน นะ แล้วก็ ทุกอย่างเริ่มมันแบบสีแดงส้มทอง นะฮะ เดี๋ยวเดินไปตรงนู้นดีกว่าน่าจะฟินกว่า โอ้โห สวยมาก พระอาทิตย์เริ่มหมดแล้ว คือตอนนี้แสงพระอาทิตย์กระทบลงน้ำ แล้วก็ reflect ขึ้นไปกับท้องฟ้านะครับ สวยมาก เดี๋ยวเราไปนั่งตรงนู้นกันที่เดิมเลยไปดู feel ตอนเย็นๆว่าเป็นไง ตอนนี้ก็ดึกแล้วนะครับ ตามสัญญาก็อยู่ครบตั้งแต่บ่ายเย็นพระอาทิตย์ตกดินนะ แล้วก็กลางคืนนะครับ ตอนกลางคืนเนี่ยเขาจะเปิดไฟตาม skywalk เห็นปะมันก็จะเป็นอีก feel หนึ่งท้องฟ้าตรงนี้ข้างหลังจะเป็นแบบม่วงๆน้ำเงินน้ำเงินและอารมณ์แบบเป็น twilight นะครับ ก็ เปิดไฟ ตามรางแบบนี้นะครับ ยาวไปสุดนู่นเลย จริงๆตอนกลางคืนก็สวยนะเนี่ย สวยเลยแหละ แต่ว่าตอนเย็นน่ะ ยุงเริ่มเยอะขึ้นนะครับ แนะนำก็ใส่ขายาวมาได้นะ มองกลับไปฝั่งนู้นบ้าง
สวยนะเนี่ย
ตอนนี้ก็ขอโหมดเป็นโหมด silent เพราะว่าไม่รู้จะพูดอะไรพูดไปหมดแล้วนะครับ ให้ทุกคนชมกับบรรยากาศแล้วกัน แล้วก็ฟังเสียงธรรมชาติรอบข้างไปนะ พระจันทร์เริ่มออกมาแล้ว มีพระจันทร์เล็กๆ เราลองไปจุดชมวิวตรงนู้นดูที่เดิมนะครับ Twilight จริงๆ อันนี้อารมณ์เป็นโตเกียวเบาๆ <laughs> ตัวทางเดินข้างล่างเขาก็ มีไฟตลอดทางนะครับ ตอนนี้นะก็เดินเข้ามาถึงข้างในแล้วนะครับ ที่เป็น theater นะฮะ ก็คนยังเยอะอยู่นะครับ แล้วก็มันก็จะเป็นอีก feeling หนึ่งนะครับ แบบมานั่งหญ้าตรงนี้ก็สบายดีเหมือนกันนะ แต่ว่ายุงก็จะมียุงอยู่ใครแบบเป็นโรคแพ้ยุงแพ้แมลงก็ เอาแบบ ยาฉีดยุงมาไม่ก็ใส่ขายาวมานะครับ ตอนนี้ก็แบบเริ่มคันๆนิดๆแล้วนะครับ ซึ่งสำหรับใครที่อยากจะมาถ่ายรูปที่สวนป่าเบญจกิติอันนี้นะครับ ก็แนะนำว่ามาสัก 4:30 นะกำลังดีแสงสวยๆนะครับ มีแดดแบบเบาๆ เลือกวันที่ท้องฟ้าโปร่งๆนะครับ แล้วก็อยู่จนถึงสัก 6:30 หรือทุ่มหนึ่งก็ได้นะ เพราะว่า 5:30 ถึง 6 โมงก็ท้องฟ้าก็จะเป็นแบบสวยๆ แบบพระอาทิตย์ตกดินเหมือนที่นัดถ่ายนะครับ แล้วก็ช่วงกลางคืนก็จะมีแบบทางเดินที่มันแบบเป็นไฟๆตรง skywalk เนี่ยเห็นปะ มันก็จะเป็น feeling ที่สวยเหมือนกันนะครับ ก็คือได้3อารมณ์เลยนะครับ ก็ คลิปนี้นะครับจบเพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายขอให้ 200,000 sub เร็วๆนะสิ้นปีเรามีเป้าหมายไว้ 500,000 sub ใครมีเพื่อนพ่อแม่ ครอบครัวญาติก็เรียกมาช่วยกด subscribe NutApiwich ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายขอบคุณมากเลยนะครับ